สวัสดีครับผม ลุงเตี้ยพากินพาเที่ยว วันนี้ก็จะมา สอน มาแนะนำเรียกว่ามาแนะนำดีกว่านะครับผมเพราะว่าไม่ใช่ครู <laughs> อาจารย์อะไรที่ไหนเขาเรา <laughs> พอรู้บ้างงูปลาอะไรเงี้ยก็เลยมาชวนทำไปพร้อมๆกันเลยว่างั้นเถอะ ของ ตัดต่อคลิป ของ kinemastor ส่วนวิธีการโหลดการอะไรก็ไปโหลดเอาที่ Play Store ได้เลยนะครับผม พิมพ์คำว่า kinemastor kinemastor <laughs> แบบนั้น <laughs> เข้าเรื่องเลยครับผม ไปที่ บวกเลยครับผมกดไปที่เนี่ยรูปกลมๆตัวใหญ่ๆเนี่ยเลยครับผมกดเข้าไป แล้วก็ไปที่ 16:9 เลยครับ แล้วก็มาที่มีเดีย ไอ้ตรงวงๆเนี่ย ขวามือ วงแดงๆขวามือก็เขียนว่ามีเดียเราก็จิ้มไปเลยครับ จิ้มไปก็ ไปเอาคลิปมาเลยครับผมที่เราถ่ายไว้อะไรไว้ในโทรศัพท์ของเราอ่ะนะ จะเป็นรูปจะเป็นคลิปเป็นอะไรก็ที่อยู่ในโทรศัพท์เอามาลงได้หมดผมจิ้มเข้าไปครับผม อยู่ไหนเดี๋ยวแป๊บหนึ่งก่อนครับ <laughs> เลื่อน อยู่นี่เราจิ้มไปที่คลิปเลยครับผม มาแล้ว แล้วกด ถูก ข้างบนขวามือครับผม นี่คลิปมาแล้วครับผม แป๊บ มาก็จะตัดยังไงทำยังไงถึงจะตัดได้แล้วก็ จิ้มไปที่คลิปวิดีโอเลยครับผมอยู่ ข้างล่างสุด ที่เราโหลดมาเมื่อกี้ ไอ้จอ เนี่ยจอใหญ่ๆนี่ก็จะเป็นหน้าจอที่ให้เราดูว่าจะตัดตรงไหนออกส่วนไหนออกให้เรามองชัดๆนะครับผมจิ้มไปที่ คลิปวิดีโอครับ จะขึ้นมาเป็นสีเหลืองๆแบบนี้เป็นแถบ แล้วก็ไปที่รูปกรรไกรเลยครับผม ก็จะมีอยู่4เมนูหลักๆมีตัดไปทางซ้าย ของหัวอ่านก็หมายถึง ทางซ้ายมือเรา เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับผมทางซ้ายมือเรานี่ ซ้ายมือ ตรงขีด แดงๆครับแล้วก็ จิ้มเข้าไปเลยครับ แอบหายไปแล้วครับผมทีนี้ก็ จิ้มไปตรงถูกอีกทีก็มามันก็หายไปแล้วนะครับผมทางซ้ายมือเรา ซ้ายมือ แล้วก็ วิธีการตัดอีกแบบหนึ่งก็เหมือนเดิมครับจิ้มไปที่คลิปวิดีโอ แล้วก็จะขึ้นมา แถบสีเหลืองๆแบบนี้ แล้วก็จิ้มไปที่รูปกรรไกรเหมือนเดิมครับ ทีนี้ บรรทัดที่2นี่ตัด ไปทาง ขวาของหัวอ่านก็หมายถึงขวามือเรานั่นแหละแบบเดียวกับ ที่แรกที่ตัดให้ดูเนี่ยก็เลื่อนมา ก็ลองตัดออกหน่อยนึง ประมาณนี้ บรรทัดที่2นะครับผมตัดไปทางขวาของหัวอ่านแล้วจิ้มเข้าไป ทางขวา หายไปแล้ว เหมือนเดิม กดไปที่ถูกอีกครับ มาบรรทัดที่2ไปแล้วก็บรรทัดที่3ครับผมเหมือนเดิมจิ้มไปที่คลิปเหมือนเดิมครับผมแล้วที่รูปกรรไกรเหมือนเดิม ครับ ตัดแยกที่หัวอ่านก็หมายถึงว่าแยกคลิป เป็น2คลิปว่างั้นเลย จิ้มเข้าไปเลยครับ แล้วก็กดที่ถูกเหมือนเดิมครับผม แป๊บ มันจะมีอยู่2คลิปนะครับผมจะมีอยู่2ไฟล์ นี่มานี่นะฮะตัดแยกที่หัวอ่าน แล้วก็ ยังไม่หมดที่3ที่4จิ้มไปที่คลิปเหมือนเดิมครับผม ที่รูปกรรไกรเหมือนเดิมครับ ตัดแยก แทร็กเฟรมคงที่ ก็หมายถึงว่า สองคลิป3คลิปไม่ประมาณนั้นนะครับผมมาลองดู นี่แยกคงที่ ก็มีอยู่3คลิปมีอยู่3ไฟล์ ไฟล์แรกนี่ก็จะเป็นคลิปวิดีโอแต่ตรงกลางนี้ก็จะเป็นรูปภาพนะครับผมและ ตัวสุดท้ายนี่ก็จะเป็นคลิปวิดีโอ ลองเพลย์ให้ดู จะประมาณนี้ครับเป็นคลิป นะครับต่อไปนี่จะเป็นภาพนิ่ง นี่สุดท้ายก็จะเป็นคลิปวิดีโอ นี่คือการตัดแยกที่หัวอ่าน แล้วก็ พิเศษ มีเพิ่มเติมมาอีก รูปแบบหนึ่งตัด จากที่ 4 บรรทัดของในคลิปของ kinemastor เหมือนเดิมครับเราก็ จิ้มไปที่คลิปวิดีโอเหมือนเดิมครับผม ทีนี้ก็จะตัดทางซ้ายมือตัดทางขวามือก็ได้แล้วก็ใช้นิ้วเลื่อนเอาอย่างเงี้ยครับผมนี่ เลื่อนเอาแบบนี้ เลื่อนทางขวามือก็ได้เลื่อนทางซ้ายมือก็ได้แบบนี้ครับผม นี่ เลื่อน เลื่อนเข้าไปแบบนี้ก็ได้ แบบนี้ พอตัดเสร็จอะไรเสร็จแล้วก็ Export โครงการออกอันนี้เฉพาะตัดนะแล้วก็เฉพาะเอาคลิปวิดีโอออก ส่วนเรื่องใส่เสียงเพลงใส่เอฟเฟกต์ใส่ การ์ตูนอะไรก็เดี๋ยวไว้คลิปหน้า ค่อย มา ชมมาทำพร้อมๆกัน ก็แชร์เลยครับผมกดแชร์ไปเลยตรงเนี้ย แล้วก็จะมีให้เลือก มี Full HD มี 4K มี720 420 อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยผมเลือกเอา720พอ เราก็กดคำว่า Export เลยครับตรงเนี้ย ปึ๊ด ทีนี้มันก็จะเริ่มวิ่งเริ่มวิ่งอย่างเงี้ย รอแป๊บนึงนะครับผม คลิปจะยาวไปมั้งนะ เอาใหม่ดีกว่าครับผมคลิปมันจะยาวไป เอาแบบสดๆจะๆเลยครับผมลบตัวนี้ออกก่อน เหลือสั้นๆหน่อย เริ่มใหม่ กดแชร์เข้าไปเลยครับผม แล้วก็กด Export ประมาณเนี้ย ไวๆวิ่งไวๆหน่อย สมมติว่า เราทำเป็นตัวอย่างก่อนว่างั้นเถอะก็ได้ใช้เวลาเร็วๆหน่อย ครับก็เสร็จแล้ว แล้วก็มีแชร์นี่ก็แชร์เข้าไปไหนทาง YouTube Facebook เนี่ยอะไรก็ประมาณเนี้ยนะ Instagram TikTok อะไรเงี้ยมีหมดครับผม นี่ กดแชร์อันนี้ก็กดเพลย์เล่นดู แล้วก็เปิดเครื่องเล่นดูได้เลย ก็ประมาณนี้นะครับผมเรื่องตัด ยังไงก็ติดตามคลิปหน้านะครับผมมันจะมาเรื่องใส่ เพลงใส่การ์ตูนโหลดแอปโหลดอะไรนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ลุงเตี้ยพากินพาเที่ยวสวัสดีครับ